อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ สำหรับในคาบนี้จะเป็นการทบทวนในเรื่องของการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายนั่นเองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งได้นั่นเอง การลบทศนิยมนะคะที่ไม่มีการกระจายก็จะใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และควรลบจำนวนจากหลักขวาสุดก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะคะนักเรียน ข้อแรกให้หาผลลบของ ห้าจุดสามหกแปด ลบกับ หนึ่งจุดสองสี่ห้า ซึ่งเราดูก่อนว่าตำแหน่งเท่ากันไหมคะ จำนวนตำแหน่งเท่ากันเราก็ตั้งลบได้เลย เราก็จะลบในหลักส่วนพันแปดลบห้าเป็นสามลบในหลักส่วนร้อยหกลบสี่เป็นสองลบลบในหลักส่วนสิบ สามลบสองเป็นหนึ่งผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วยห้าลบด้วยหนึ่งเป็นสี่ดังนั้น ห้าจุดสามหกแปด ลบ หนึ่งจุดสองสี่ห้า มีผลลบเป็น สี่จุดหนึ่งสองสาม นะคะ เราก็ตอบเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขไทยได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ หาผลลบของ สามจุดเจ็ดห้า ลบกับ ศูนย์จุดหก นะคะ สามจุดเจ็ดห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะทำ ศูนย์จุดหก ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งโดยเติมศูนย์ในหลักส่วน ในหลักส่วนร้อยนะคะ อ่า เนื่องจากว่า ศูนย์จุดหก มันก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะคะ มันเท่ากัน เราก็ตั้งลบได้เลย ลบในหลักส่วนร้อย ห้า ลบด้วยศูนย์เหลือ ห้า ลบในหลักส่วนสิบ เจ็ด ลบด้วยหกเหลือ หนึ่ง ผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักส่วน อ่ะ ลบในหลักหน่วยนะคะ สามลบศูนย์เหลือ เหลือสาม ดังนั้น สามจุดเจ็ดห้า ลบ ศูนย์จุดหก ได้ผลลบเป็น สามจุดหนึ่งห้า นั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาปฏิบัติกิจกรรมนะคะ นักเรียนสามารถเปิดในหนังสือเรียนในหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วฝึกทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ข้อแรก หาผลลบของ สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ลบกับ สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ เรามาดูนะคะ สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ลบกับ สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งทั้งคู่ ดังนั้นเราก็มาตั้ง มาตั้งลบได้เลยนะคะ ลบในหลักส่วนพัน สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง ลบในหลักส่วนร้อย เจ็ดลบห้าเหลือ สอง ลบในหลักส่วน สิบ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ ผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วย ห้าลบสามเหลือ สอง ในหลักสิบ หนึ่ง ไม่มีตัวลบเราก็ดึงลงมาเขียนได้เลยนะคะ ดังนั้น สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ลบ สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง ได้ผลลบเป็น สิบสองจุดสี่สองหนึ่ง นั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อถัดไป ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะทำ ศูนย์จุดแปด ให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งโดยการเติม ศูนย์ ในหลักส่วน สิบ และหลักส่วนพัน เราก็มาตั้งลบได้เลยนะคะ เจ็ด ลบในหลักส่วนพัน เจ็ดลบศูนย์ เหลือ เจ็ด ลบในหลักส่วนร้อย สองลบศูนย์ เหลือ สอง ลบในหลักส่วน สิบ เก้าลบแปด เหลือ หนึ่ง ผ่านจุดใส่จุดนะคะ ต่อไปลบในหลักหน่วยก็จะเป็น ศูนย์ ดังนั้น ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด ลบ ศูนย์จุดแปด มีผลลบเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรามาดูข้อสองใหญ่นะคะ ให้เราเติมคำตอบ ข้อแรก ศูนย์จุดเจ็ด ลบกับ ศูนย์จุดห้า ลบในหลักส่วน สิบ เจ็ดลบห้าเหลือ เหลือ สอง ใช่ไหมคะ ผ่านจุดใส่จุด หลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์ เหลือ เหลือ ศูนย์ นั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง ห้าจุดสี่ ลบ สองจุดหนึ่ง ลบในหลักส่วน สิบ สี่ลบหนึ่ง เหลือ เหลือ สาม นะคะ ผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วย ห้าลบสอง เหลือ เหลือ สาม นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อสาม หกจุดสามแปด ลบ สองจุดศูนย์หก ลบในหลักส่วนร้อย แปดลบหกเหลือ เหลือสองนะคะ ลบในหลักส่วนสิบ สามลบศูนย์ เหลือสามผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วย หกลบสอง เหลือ เหลือสี่นั่นเอง ก็จะได้คำตอบเป็น สี่จุดสามสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ แปดจุดเก้าหกห้า ลบกับ สามจุดสาม แปดจุดเก้าหกห้า เป็นทศนิยม สามตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะทำ สามจุดสาม ให้เป็นทศนิยม สามตำแหน่ง โดยการเติมศูนย์ในหลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันนะคะ ดังนั้นเราก็ลบในหลักส่วนพัน ห้าลบศูนย์ เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เป็นห้านะคะ ลบในหลักส่วนร้อย หกลบศูนย์ เหลือหก ลบในหลักส่วนสิบ เก้าลบสาม เหลือหก ผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วย แปดลบสาม เหลือห้า ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าจุดหกหกห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้านะคะ สิบสองจุดเจ็ดห้าสาม ลบ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่ง สิบสองจุดเจ็ดห้าสาม เป็นทศนิยม สามตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะทำ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ให้เป็นทศนิยม สามตำแหน่ง โดยการเติมศูนย์นะคะ ในหลัก อ่า เติมศูนย์นะคะ นักเรียน ในหลักส่วน ในหลักส่วนพัน อ่า อันนี้ศูนย์นะคะ ต่อไปเราก็จะลบในหลักส่วนพัน ห้าลบ อ่ะ สามนะคะ นักเรียน สามลบศูนย์ เหลือ เหลือสามนะคะ ในหลักส่วนพัน ในหลักส่วนร้อย ห้าลบหนึ่ง เหลือสี่นะคะ ในหลักส่วนสิบ เจ็ดลบเจ็ด เหลือศูนย์ ผ่านจุดใส่จุด ในหลักหน่วย สองลบสอง เหลือศูนย์ ในหลักสิบ หนึ่ง หนึ่งสิบนะคะ ไม่มีตัวลบเราก็ใส่หนึ่งในหลักสิบ ดังนั้น สิบสองจุดเจ็ดห้าสาม ลบ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ได้ผลลบเป็น สิบจุดศูนย์สี่สาม นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ สิบห้าจุดแปดเก้าสี่ ลบ สิบ ลบด้วย สองจุ เจ็ดสองสอง ลบในหลักส่วนพัน สี่ลบสองเหลือ อ่า เหลือสอง ลบในหลักส่วนร้อย เก้าลบสองเหลือเจ็ด ลบในหลักส่วนสิบ เก้าลบเจ็ดเหลือหนึ่ง ผ่านจุดใส่จุด ลบในหลักหน่วย ห้าลบสองเป็นสาม ลบในหลักสิบ หนึ่ง หนึ่งสิบไม่มีตัวลบเราก็ใส่หนึ่งในหลักสิบได้เลย ดังนั้นนะคะ สิบห้าจุดแปดเก้าสี่ ลบด้วย สองจุดเจ็ดสองสอง มีผลลบเป็น สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดสอง นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากการจากที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายนะคะ ก็จะใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และควรลบจำนวนจากจำนวนจากหลักขวาสุดก่อนนั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอจบการทบทวนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์